ขอบคุณครับ แล้วก็เมื่อวานนะฮะมีผู้หญิงคนหนึ่งทักเฟซมาหานะครับ บอกว่าน้องเดี๋ยววันนี้ร้องเพลงอยากหลับตาในอ้อมกอดเธอให้หน่อย นะฮะเรียนเชิญขึ้นมานิดนึงครับน้องกวางใส่เขากวางด้วยขึ้นมาดูหนูใกล้ๆจำได้ไหมอยากหลับตาในอ้อมกอดเธอ พี่หงหนิงขอมา
อ๋อ
เดี๋ยวร้องท่อนฮุกก็ได้เดี๋ยว อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอ ยังไม่ได้กดกล้องเอาใหม่
รู้จังหวะซะด้วย
พร้อมนะ
อาจ้ะ
อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอเหมือนใคร คนนั้น คนที่ฉัน ไม่มีโอกาสได้ เป็น อยากหลับไหล นอนฟังเสียงใจ เธอเต้น อยากตื่นมาเห็นเธอตอนเช้า เหมือนเขา สักวัน
เมื่อกี้นี้เพลงนี้น้องสาวเขาขอ